เนี่ยการรักษาเนี่ย จะทำให้ เด็กลำบากนายจ้างก็ลำบากผมจึงคิดว่า ให้เข้าได้ทั้งภาครัฐและเอกชน ภาครัฐเนี่ยหมายความว่า เข้าไปรักษาเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องเสียตังค์ท่านจำไว้เลยนะฮะบางทีอย่าละเลย แค่เราไม่ละเลยเราก็ไม่มีปัญหาแล้ว ละเลยหมายความว่า ถ้าเด็กเกิดอุบัติเหตุในเวลาทำงานนะฮะ5 โมง 8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนี่เบิกจากกองทุนผม 75,000 ล้าน เบิกได้หมดถ้าเบิกยังไม่ได้ครบเขียนอุทธรณ์ภายใน15 วัน บางทีนายจ้างไปต่างประเทศ ไปไหนกลับมาไม่ทันอุทธรณ์ไม่ทัน นายจ้างต้องรับผิดชอบ ฉะนั้นผมยังมีข้อหนึ่งว่าต่อไปนี้นายจ้างลูกจ้างไม่ต้องสำรองจ่ายดีกว่าจะได้ตัดปัญหาไปเลยหรือไม่เข้าระบบ insurance เลย ก็ได้รับคำแนะนำจากท่านนวรัตน์นี่นะฮะ ว่าใช้ระบบ insurance ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ ข้อที่7นะครับ ข้อที่7เนี่ย เงินชราภาพเงินอื่นๆดูแลนายจ้างลูกจ้างอันนี้หมายความว่าเราให้เงินชราภาพกับลูกจ้างแล้ว เอ๊ะแล้วนายจ้างอ่ะ นายจ้างก็จ่าย 5% เหมือนกันลูกจ้างก็จ่าย งั้นเราล่ะ คุณไม่ให้เงินชราภาพเราคุณให้เงินอื่นเราบ้างได้ไหม เงินดูแลสิทธิ์ต่างๆให้กับนายจ้างเพื่อประโยชน์กับนายจ้างบ้าง กฎหมายถึงจะต้องเป็นธรรมนะครับข้อที่8ผมเขียนว่าแก้กฎหมายแรงงานแก้กฎหมายประกันสังคม นะครับให้เป็นธรรมกับทุกฝ่าย หมายความว่าต่อไปนี้ เราจะดูแลนายจ้าง ลูกจ้างให้เป็นธรรมไม่ใช่เอาแต่ลูกจ้างบางครั้งลูกจ้างหลบหนีต้องไปขึ้นศาล ซึ่งเกิดไม่เป็นธรรมกับนายจ้าง ผมอยู่เป็นผู้รักษาสมทบมากันหลายสมัยตั้งแต่ปี 43 นะครับเพิ่งมาหยุดปี 60 เป็นทั้งผู้ประนีประนอมคู่กับท่านนวรัตน์มาตลอด นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับนายจ้างหลายคน ปล่อยช่างมันเถอะ อะไรเงี้ยต่อไปนี้นายจ้างเข้าไปดูแลนายจ้างบ้างช่วยนายจ้างบ้างเพื่อให้นายจ้างเนี่ย ได้ผ่อนคลายอะไรบ้างนะครับแล้วก็ข้อที่9พระราชบัญญัติพระกำหนดระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่งอย่างเป็นธรรมอันนี้หมายความว่า คำสั่งที่ออกมาบางที ผู้มีอำนาจอธิบดีก็ดีท่านเลขาก็ดีประกาศก็ดีกฎระเบียบข้อบังคับออกมาเก่าแก่ก็ยังใช้กันอยู่ ไปรื้อสักทีเอาขึ้นมาใหม่รื้อให้หมดเลยไอ้ที่นายจ้างไม่เป็นธรรม เราเอามาดู ถามว่า คณะเราคณะใหญ่เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดูแต่ตั้งบอร์ดขึ้นมาคณะเล็ก เป็นบอร์ดแต่ละบอร์ดแต่ละบอร์ดแต่ละบอร์ดผมจึงบอกท่านนวรัตน์ต่อไปนี้ถ้าผมเข้าไป ท่านเตรียมไว้เลย คณะกรรมการ เอานายจ้างพวกเราเนี่ยเอาประวัติมาทิ้งไว้ที่ผมคนหนึ่งสัก 4-5 ชุดเพราะอะไรเพราะจะได้เอาไป เสียบเข้าบอร์ดนี้ทันเสียบเข้าบอร์ดนั้นเสียบเข้าบอร์ดนั้นเพื่ออะไรให้กระจัดกระจายไป เราจะได้รู้นะครับสุดท้ายนะฮะ บทกำหนดโทษนายจ้างลูกจ้าง อันนี้คือเรื่องที่ เขากำหนดโทษแต่นายจ้างเท่านั้นเอง แล้วสูง บางเรื่องอาจจะเป็นอาญา ฉะนั้นต้องแก้ด้วยไอ้ตัวนี้ต้องแก้นะครับและอีกหลายๆเรื่องถามว่าเอ๊ะท่านเกียรติแล้วท่านเข้าไปแก้ยังไง เมื่อกี้เนี่ยนั่งคุยกับท่านเลขา ก็คุยกัน ผมก็เลยบอกว่าท่านตอนนี้กี่คนแล้ว จำนวนเท่าไหร่ รายชื่อจะประกาศเมื่อไหร่ นะครับอันนี้แกเดี๋ยวแกก็บอกมา สักพักหนึ่งเดี๋ยววันสองวันเนี่ยเดี๋ยวจะตัวเลขออกมาทั่วประเทศตอนนี้ทั่วประเทศผมจะดูได้ว่า จังหวัดไหนอำเภอไหนมีกี่คนกี่คนเราจะรู้ตัวเลขอยู่ นะครับ แล้วก็ส่วน นายจ้างรายไหนที่ลง เราก็จะรู้เหมือนกัน แล้วเราค่อยติดต่อติดตาม กับนายจ้างที่ลงทะเบียนไว้ 4,000 กว่าคนเนี่ย ผมคาดว่า ของเรามีไม่น้อยแล้วไม่น้อยกว่าเกือบ 2,000 คนแล้ว ฉะนั้นเราหาอีกสัก1,000 คนเราก็น่าจะมาแล้ว ซึ่งไม่มีเป็นทีม ที่สมัครเป็นทีมเนี่ยไม่มี มีทีมเราทีมเดียว นอกนั้นเป็นรายบุคคลบุคคลบุคคลขนาดเราเป็นทีมเนี่ยกว่าจะไปชี้แจงให้นายจ้างลงทะเบียน register นี่ก็ยากอันนี้เข้าไปแล้วผมแก้ใหม่ ต่อไปนายจ้าง ใช้บัตรใบเดียว กรรมการผู้จัดการ เอาไปเลยคนเดียวถือบัตรนี้ไปก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับมันจะได้เร็วขึ้น นี่กว่าจะลงทะเบียนกรรมการ5 คน 20 คน กว่าจะมอบอำนาจมาให้กับคนเดียวไปลงคะแนน นายจ้างบางคนไม่เอาแล้วไม่ยุ่ง อะไรนี่ซึ่งผมก็เป็นนายจ้างผมก็มีความคิดเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็วันนี้ที่มาเนี่ยพาน้องๆมา ที่จริงผมอยากให้ทุกคนเนี่ย จำคนละหนึ่งข้อหนึ่งข้อแล้วเวลาไป present งานเนี่ยก็จะได้ present ให้หลายๆคนเขารับทราบนะครับก็อันนี้ มีท่านให้เวลาผม15 นาทีเกินยังท่าน ไม่เป็นไรนะครับทีนี้ท่านอยากถามอะไรผมจะตอบให้นะในกระทรวงแรงงานเนี่ยนอกจากผมอยู่บอร์ดประกันสังคมแล้วเนี่ย ประมาณ 5-6 บอร์ดซึ่งในกระทรวงแรงงานบอร์ดกองทุนเงินทดแทนเนี่ยมีประมาณเกือบ10 บอร์ด บอร์ดประกันสังคมเนี่ยมีประมาณก็อีกหลายบอร์ด นะครับ บอร์ดเหล่านี้สำคัญทุกบอร์ดเลยครับท่าน สำคัญทุกบอร์ดนะผมอยู่บอร์ดแพทย์เอ๊ะเราไม่จบแพทย์ทำไมเราไปอยู่บอร์ดแพทย์ เวลาอุทธรณ์ทำยังไงเมื่อกี้เพิ่งประชุมบอร์ดอุทธรณ์ ท่านรองอธิบดีอัยการสูงสุดมาเป็นประธานบอร์ดนะครับบอร์ดกฎหมายก็พวกเราก็แก้ไขแล้วฮะแก้ไข บอร์ด กองทุนเงินทดแทน เมื่อก่อนเขาให้อยู่แค่2 ปีแล้วเข้าไปไม่ได้อีกแล้วตลอดชีพ นะครับนี่แก้กฎหมายเสร็จแล้วเหลือจะนำเสนอเข้าสภา นะครับบอร์ดประกันสังคมเหมือนกัน ก็เข้าไม่ได้นะถ้าเป็นแล้ว นะครับแต่บอร์ดประกันสังคมนี่ยัง 50-50 อยู่เพราะว่าบอร์ดประกันสังคมเนี่ยก็เป็นบอร์ดที่ใหญ่กว่าที่ผมแก้นี่คือแก้บอร์ดกองทุนเงินทดแทน ให้อยู่2 ปีได้แล้วต่อได้อีก2 ปีเป็น4นะครับ และต่อไปจะผลักดันให้มีเครื่องราชด้วย คือเอาให้เต็มที่ให้กับนายจ้างเราบ้าง นายจ้างเรา หลายปีแล้ว ทั้งหมดผมรวบรวมได้ขณะนี้มีประมาณสัก10 สภา ที่เข้ามาสนับสนุน นะครับ ก็ ไม่ต้องเอ่ยว่ามีสภาไหนบ้าง บางท่านก็ว่าง บางท่านก็ไม่ว่างก็ไม่เป็นไร ขอให้ท่านบอกว่าโอเคสนับสนุนทีมเราก็ใช้ได้แล้วของเรา7 คน แต่คนอื่นเนี่ย1 คนกว่าเขาจะไป หาได้นี่ก็เหนื่อยนิดนึง เข้าเป็นทีม แล้วก็วางแผนถึง 3 ปีหน้าต่อไปข้างหน้า นะครับ ว่าเราจะเตรียมแผนยังไง ปีนี้ 4,000 คน นายจ้างจาก 500,000 ไปใช้สิทธิ์ 4,000 กว่าคน อะไรเป็นสิ่งที่ ถูกตำหนิ ท่านรัฐมนตรีก็ว่า <coughs> ท่านปลัดก็ไม่ชอบ ท่านเลขาก็ไม่รู้ทำไง เป็นครั้งแรก แต่งบประชาสัมพันธ์เนี่ย เกือบ100 ล้านนะครับ ผมไม่อยากว่า100 ล้าน ประชาสัมพันธ์เยอะมาก แต่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องอื่นงบ100 ล้านเนี่ยนะ อีกหลายๆเรื่อง ผมคิดว่า ถ้าผมยังอยู่นะฮะ ยังทำให้อยู่ ผมจะตั้งกองทุนเลย กองทุนนายจ้างสักก้อนหนึ่งนะครับ จะ20 30 ล้านหรือ100 ล้านก็แล้วแต่ ไม่ได้เอาจากนายจ้างนะ ผมจะเอาจากตั้งโครงการจากกระทรวงนี่แหละ นะครับ พอดีผมอยู่ หลายกรมก็เลยทำให้ผมมีความรู้ในเรื่องอีกหลายๆเรื่อง เช่นเรื่องแรงงานต่างด้าว ผมนำเข้า MOU เข้ามา แล้วก็ต่างประเทศอีก แล้วก็ภายในประเทศ ตอนนี้แรงงานที่อยู่ใต้โต๊ะใต้ดินเนี่ย1 ล้านคนขึ้นทะเบียนไว้ นะครับ และที่ผ่านมา 700,000 คน นะครับ อะไรที่ผมคิดว่าถ้าตั้งกองทุนให้นายจ้างสักคนหนึ่ง สักก้อนหนึ่ง ให้ทุกสภา 15 16 สภาเนี่ย มาช่วยกันบริหาร ท่านจะได้ไม่เดือดร้อน นายจ้างจะได้ไม่เดือดร้อน ส่วนของลูกจ้างเขาก็เตรียมแล้วนะครับ ก็เขาก็พยายามมา บอกท่านวิเกียรติเดี๋ยวเข้าไปบริหารด้วยกันนะ ขอแสดงความยินดีด้วย ผมบอกให้ผมยังไม่ชนะเลย อย่าเพิ่งมายินดีก่อน นะครับ ต้องรอก่อน ครับ ก็ พูดแล้วเจ็บคอ ใช้เสียงเยอะนะครับ ทุกที่ ก็อยากจะให้ทุกท่าน ฟังแล้วอยากจะถามข้อไหนเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมอะไรอีก ถ้าเรานั่งบอร์ดตรงนี้ได้หมดครับ ผมจับมือกับ ลูกจ้างเราก็ได้แหละ นิรมิตอะไรออกมาก็ได้ ท่านเลขาท่านปลัดเป็นประธานนะครับ บอร์ดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านนวรัตน์บอกท่านทวีเกียรติเรื่องนี้เราก็ต้องทำงี้ ผมไม่ก็สมมุตินะ สมมติว่าท่านพี่พนัสไทยล้วนเข้า หรือชินโชติเข้า จับเขาขออยากจะจับมือกับผมอยู่แล้ว งั้นเราผ่านฉลุยแล้วท่าน ตอนนี้ผมอยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ย วันนี้ผมพอดีเสียงไม่ค่อยมีเดี๋ยววันหลังเชิญใหม่ผมจะพูดได้เยอะเลยจบเลยนะครับเอามีท่านใดจะถามอะไรไหมครับเชิญครับ
ท่านประธานเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดแพทย์เนี่ยควรจะยุบไปเลยค่ะ เพราะงบประมาณบอร์ดแพทย์เนี่ยปีหนึ่งเยอะมากดิฉันรู้ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน แพทย์ เงิน ค่าเดินทาง ค่าโรงแรมสารพัดค่า เงินก้อนนี้เอาไปเพิ่มชราภาพซะ
ครับ
นะ ฉะนั้นเนี่ย ค่าชราภาพเนี่ย เขาจะสามารถได้เงินเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เรื่องนี้ดิฉันคิดว่าบางอย่างมันทับซ้อน นะ
ครับ
อะไรที่ยุบได้ควรจะยุบเพราะมันเป็นเบี้ยหัวแตก แม้กระทั่งโรงพยาบาลที่พักฟื้นเนี่ย ทั่วประเทศไทยมีกี่แห่งเนี่ยมันก็เหมือนที่พักร้อนของผู้บริหาร
ครับ
นะคะ เอาไปตัดค่าใช้จ่ายพวกนี้เอาไปลงทุนเนี่ยมันยังได้เงินกลับมาในประกันสังคม แล้วไม่ต้องมาเก็บนายจ้างลูกจ้างเพิ่มเลยดิฉันบอกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบริหารให้ดีไม่ต้องไปเพิ่มเงินนายจ้างหรือลูกจ้าง ตรงนั้นจบแล้ว
ครับ
ฝากท่านประธานด้วย
ครับ
นะคะ
ยินดีครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรับไปเลยฮะ
ค่ะ
แม็กช่วยจดไว้ด้วยลูกเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เชิญครับท่าน
ก็คุยอย่างนี้ครับ มันเชี่ยวชาญคนละอย่าง
ครับ
แล้ว tele เนี่ยมันดีมาก คือท่านดึงทั่วประเทศเลยเข้ามาอยู่ในกลุ่มของคุณ
โอ้ หมอ
ถามว่าเมื่อเวลาไหน
ครับ
คิวไหนจัดคิวนั้น
ครับ
โทรคุยเลยครับ อันนี้มีแล้ว
ครับ
ผมเรียนเนี่ยประกันชีวิตนะฮะ
ครับ
ของคุณสาระสำคัญก็ไปเรียนอยู่เขาเชิญเข้าไปเรียน
ครับ
ผมก็ถูกคนมาเชิญไปเรียน เพราะในทีมที่ตอนนี้หมอ เยอะสุดไปเรียนประกันภัยครับ
อ๋อ
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคุยให้ฟังว่านั่นแหะคือคุณนรพูดถูกแล้ว
ครับ
E ครับ
ครับ
ไม่ใช่ I นะครับ E ครับนะฮะเพราะว่าผู้หญิงเป็นใหญ่นะครับ ในประเทศไทยนะขอโทษทีนะ
<laughs> ครับ
คุณไปประเทศจีนผู้หญิงใหญ่ใจมากคุณเพิ่งกลับประเทศจีนมาครับ
ใช่ ใช่
ก็สิ่งเหล่านี้ ทุกอย่างใช้ คอมพิวเตอร์ดิจิตอลถามพี่สมพงษ์ผม บางกอกเคเบิลเนี่ย มี ทฤษฎีตัวนี้เหล่านี้ใช้ตัวอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลัก ดิจิตอลเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้รุ่นเหล่านี้มันมา ก็เธอน้องหนุ่มเด็กๆเยอะเนี่ยหน้าตา เป็นเด็กแต่ว่าอายุเท่าไหร่ผมไม่ทราบนะแต่รู้ว่าเป็นวัยรุ่นนึกว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ
เอาพวกนี้ขึ้นมา
ครับ
ครับ พี่อยู่ข้างหลัง
ครับ
พี่สมพงษ์ผมเก่งมาก
ครับ
เขาอยู่ข้างหลังเป็น back
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นที่คุณนรคุยตรงนี้อยู่
ครับ
ทีนี้ผมฟังกองทุนทดแทนเนี่ย
ครับ
ที่โรงงานผมเนี่ยเบิกยากมาก
อ่า
อันนี้คือปัญหาอยู่ก็ลองไอ้กองทุนทดแทนเนี่ย
ตรงประเด็น ครับ
พี่ต้องเขียนว่านโยบายอะไรแล้วให้คนอธิบายมาจัดสัมมนามา นะครับแล้วข้อต่อไปนะฮะคุณบอกให้เงิน10สภานะให้สภาพี่พนมรักษ์บ้าง กองทุนนี้ให้พี่พนมรักษ์มาช่วยบริหารเนี่ย
ครับ
นะ เพราะสภาเรามีผู้ทรงคุณวุฒิเยอะ
ครับ ครับ
อย่างพี่สุวรรณเขาผู้เชี่ยวชาญแล้วครับ
ครับ
เรื่องกฎหมายทั้งหมดอยู่ที่นี่
ครับ
เขาได้บรรยายทุกที่ได้
ครับ
ครับเนี่ยตามที่นโยบายของท่านเนี่ยเพราะจะใช้สภาเราได้เยอะ
ครับ
นะครับผมคุยครับผมพูดอย่างนี้ฟัง
ครับ
แล้วสภาเรามีนักเศรษฐศาสตร์ด้วย
ครับ
ถ้าทุกอย่างต้องใช้เศรษฐศาสตร์นะ
ครับ
คือการค้าเนี่ยเป็นการ run มา
ครับ
คือ marketing
ครับ
ทั้งพี่นี่ขาดในนี่คือเรื่อง marketing
ครับ
แต่ไม่อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ
เพราะทุกอย่างเนี่ย ผมไปเรียนคันเรือเกี่ยวเกษตรก็ทุกอย่างโบกมาแล้วแถขายใคร
ครับ เออใช่
ทำไมไปเรียนกันอยู่
ครับ
เหมือนกันประกันสังคมคุณลูกค้าคือใคร
ครับ ครับ
มีฝ่าย marketing ที่ไหนบ้าง ก็ฝากนิดนึงก็คือคุยอย่างนี้
ครับ ได้ครับได้ครับ
คือเรื่องใช้ดิจิตอลเนี่ยเป็นหลัก
ครับ
แล้วใช้หมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอยู่จังหวัดไหนก็ได้
ครับ
tele
ถูกถูกครับใช่
เข้าไป จะอยู่เชียงใหม่เนี่ยมา
ครับ
หมอนี่เก่งอยู่เชียงใหม่ที่มช.เชียงใหม่ก็มาเนี่ยเก่งที่
ครับ
มหาลัยขอนแก่นผมจบขอนแก่นไปอยู่โทรไปขอนแก่นได้เดี๋ยวนี้เลย
ครับ ครับ
บอกเวลานี้
ครับ
นัดเข้าคิวแล้วคุย
ครับ ครับ
ครับแล้วก่อนจะถึงเวลาคิวให้เจ้าหน้าที่ถามว่าอยู่ไหม
ครับ
หมอว่างนะถ้าไม่ว่างเปลี่ยนคนใหม่เลย
ครับ
ก็ยกตัวอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถามว่าท่านไปเชิญผู้อาวุโสมานะ
ครับ ครับ
คงไม่ใช่แล้วมึง
<laughs> ครับ
ครับเพราะวิชาการรุ่นใหม่ครับ
ขอบคุณนะ ครับ
อ้าวรุ่นใหม่นี่สมองเนี่ยมีเส้นลวดนะเข้าไป ทะยางลวงทะลวงทั้งหมด
ใช่ ครับ
ทุกอย่างนี้เปลี่ยนใหม่หมด
ครับ
วิทยาการที่หมอเรียนเมื่อ60 ปี
ครับ
กับผมเรียนเมื่อวิศวะ60 ปีก่อนมันไม่ใช้ไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
ก็เปลี่ยนใหม่ เพราะมีเส้นลวดต่างๆเข้ามาอยู่อย่างนี้อยู่ใช้มอนิเตอร์ไปดูครับ
ครับ ในตัว ครับ
อุปกรณ์ไม่เหมือนกันแล้ว
ครับ
ครับรบกวนท่านอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ
ได้ครับเรื่องการรักษา telemedicine นะฮะตอนนี้หลายโรงพยาบาลก็มีนะฮะศูนย์พักปทุมธานีระยอง แล้วก็ สงขลาขอนแก่นเชียงใหม่ นะครับสถานที่กว้างมากนะฮะแค่ renovate อย่างเดียวหมดไป144 ล้าน ที่ปทุมธานี renovate นะฮะนี่ renovate เรายังไม่เอางบประมาณลงไปสร้างห้องเครื่องมือแพทย์ผมเตรียมว่า telemedicine เนี่ยผมจะส่งไปให้ ถึงนายจ้างเลย ใช้งบประมาณประกันสังคม เอาเครื่องมือไปเลยไปตั้งไว้ไม่ยากอะมีนิดเดียวเครื่องวัดความดันความอะไรต่างๆแล้วก็มีจอให้อันหนึ่งเด็กก็มาถึงนั่งสมมติเด็กไม่สบายในโรงงานเฮ้ยไม่สบายเข้ามา มีผู้ช่วยคนเดียวเท่านั้นเอง ไปอบรมให้เขานิดหน่อยกดนู่นกดนี่นะครับหลังจากนั้นเราก็ติดต่อแพทย์ แพทย์มีรายชื่อออกมาปุ๊บปุ๊บเป็นร้อย อันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็กดไปที่แพทย์นั้น นะครับก็จะออกส่วนคณะกรรมการการแพทย์เนี่ย บอร์ดประกันสังคมผมไม่สามารถแตะต้องเขาได้แต่ถ้าเข้าไปเนี่ยผมจะแตะต้องได้ส่วนบอร์ดกองทุนเงินทดแทนมีบอร์ดแพทย์ใหญ่ และบอร์ดอนุแพทย์ไม่ใช่บอร์ดแพทย์ใหญ่บอร์ดอนุแพทย์ ซึ่งอาจารย์พนุพันธ์อยู่โรงพยาบาล ศิริราชเป็นประธานนะครับผมก็อยู่ด้วย จากนั้นเนี่ย ผมก็เลยถาม เวลาพูดในที่ประชุมเอ๊ะตัดแล้วเนี่ย ไม่คำนึงถึงนายจ้างลูกจ้างเดือดร้อนเลยเหรอ300,000 500,000 700,000ซึ่งเรามีวงเงินให้แค่1 ล้านบาท แล้วนายจ้างเอาเงินที่ไหนละบางถ้านายจ้างเล็กๆนะครับ ต้องทดลองจ่ายแล้วเมื่อไหร่จะได้ตั้งเบิกเมื่อกี้สักครู่ท่านบอกตั้งเบิกยังไม่ได้ของกองทุนเงินทดแทนหรือว่าประกันสังคม ของกองทุนแสดงว่าเด็กเกิดอุบัติเหตุ หลังจากผมประชุมเสร็จท่านเอารายละเอียดมา
ครับเดี๋ยวรบกวนท่านนิดเดียว
ครับ
ทำไมต้องเลือกท่านครับ ท่านเขียนว่าทำไมต้องเลือกท่าน และนี่สำคัญที่สุดนะครับบอกว่าทำไมต้องเลือกพรรคนี้ ทำไมต้องเลือกพี่สมพงษ์ผมเลือกได้เพราะผมรู้จักพี่สมพงษ์ดีแต่ผมรู้จักคุณทวีเกียรติเพิ่งรู้จักเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
น้องๆเนี่ย
ครับ
ทำไม ตั้งหัวข้อทำไมต้องเลือกผมครับ ดีไหมครับเปลี่ยนหัวข้อหมายคุยดีไหมครับว่าเอาคนที่จะเลือกคุณเนี่ยเขาคือใคร
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไมต้องเลือกทางทีมนี้แต่ผมเลือกคุณสมพงษ์อยู่แล้วเพราะคุณสมพงษ์นี่ผมรู้ฝีมืออยู่แล้วยกตัวอย่างเป็นต้นครับขอตั้งคำถามสุดท้ายเลยครับ
ได้ครับ ครับ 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 ครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ คุณประภัยอยู่ไหนยกมือสิครับ อยู่ข้างหลังเนี่ยรับทราบนะฮะ ตั้งคำถามวันนี้เราต้องรีบชิงเพราะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปวันที่ อีก2 วันผมจะได้ยอดตัวเลขมาว่าทั่วประเทศเนี่ย 4,000 คนเนี่ย อำเภอไหนบ้างจำนวนคนเท่าไหร่ อย่างบางทีจังหวัดผมสงขลาเนี่ยคราวที่แล้ว2 คน หนองคาย77 คน สมุทรปราการ6 คนยังไม่มีเยอะเลยที่นู่นที่นี่แต่หลังจากอันนั้นคือวันที่10 13ใช่ไหมท่านที่ปรึกษาประมาณวันที่10 กว่า แต่ตอนนี้มันวันที่20ขึ้นมาจนปิดแล้วเราปิดเมื่อวัน30นะครับก็น่าจะขึ้นมา 4,000 ตอนนั้นช่วงนั้นประมาณ1,000 กว่าคนเอง น้อยมาก นี่คือการที่เราประชา บอร์ดไม่ใช่บอร์ด การบริหารงานที่จะเข้าถึงลูกนายจ้างน้อยทั้งท่านที่งบท่านเชื่อไหมว่างบระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นหมื่นล้านครับ แล้วไม่ต้องเบิกงบจากรัฐบาลเลย งบของเราทั้งนั้นเลย ผมพอมานั่งเวลาประชุมนะครับบอร์ดกองทุนเงินทดแทนปรากฏว่าบอร์ดประกันสังคมส่งมาให้เราดู ว่าเขาเบิกอะไรบ้างเบิกอะไรบ้าง 2,000 ล้าน 3,000 ล้าน 1,000 ล้าน 3,000 ล้านเกี่ยวโครงการ แพลตฟอร์มบ้าง telemedicine บ้างนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย เราก็เลยมานั่งตาปิบๆเอ๊ะ ใครเนี่ยมาเบิกเรื่องอะไรทำอะไร เยอะมากเพราะว่าเขาให้ใช้ 25% ของผลกำไร กองทุนเงินทดแทนก็ดีกองทุนประกันสังคมก็ดีเป็นหมื่นล้านท่านเราต้องช่วยกันเข้าไปดู นะฮะ เมื่อกี้ท่านบอกว่าน่าจะให้เด็กหนุ่มๆอยู่ในบอร์ดแพทย์มีฮะคนหนุ่ม เป็นบอร์ดแพทย์บางทีเขายังทำงานอยู่มานั่งประชุมได้แค่2 ชั่วโมงเราประชุมกัน3 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงเขาก็มาในช่วงระยะเวลาที่เขาสามารถมาได้เกี่ยวกับสมองบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้าง และพยายามเพิ่มโรคที่รักษา ผมเสียดายหลายท่านถ้าเป็น ผู้ประกันตนนะฮะมาตรา33ยังอยู่นะ ท่านจะรักษาได้ท่านอย่าเกรงใจเลยผมไม่เกรงใจผมไม่เข้าคิวปกติโรงพยาบาล พระนั่งเกล้าผมอยู่โรงพยาบาลยันฮีรักษาอยู่5 ปี ภูมิแพ้บ้างเป็นหอบหืดอะไรบ้างเดี๋ยวเช้าเย็นไปฉีดยาพ่นยาท่านเชื่อไหมครับว่า5 ปีผมยังเป็นอยู่อย่างนี้ตลอด ผมไม่นั่งผมไปพระนั่งเกล้า เมื่อปี61นะ ผมไม่รักษาเขาเดือนเดียวหมอบอกหมอสมปรารถนาบอกเดี๋ยว ครบเดือนแล้วมาอีกที หลังจากนั้นผมหายกริบเลยเชื่อไหมฮะ นี่คือเรื่องหนึ่งคือการจ่ายยา ยันฮีจ่ายยาแบบ ขอไปที แต่พระนั่งเกล้าจ่ายเต็มที่ จ่ายเต็มที่เลยถ้าใครเป็นโรคปอดโรคอะไรเหมือนผมเนี่ยไปหาหมอปรัดสมปรารถนา